สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มามาครับพี่น้อง มื้อนี้กินบักม่วงครับส้มแข้วครับมื้อนี้ อ่าเป็น น้ำปลาหวานนะครับเนาะน้ำปลาหวานนี่เห็นปะ นี่ครับ น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานนี่แหละครับน้ำปลาหวานกระปุก ที่เขาขายตามห้าง ผมเอามาปรุงใหม่ เอาใส่ น้ำปลาแดก น้ำตาล พริกผงข้าวคั่วพอคันใส่ไปคันใส่แต่น้ำปลาแดกนะครับ มันสิเค็มเพราะว่ามันเป็นรสกะปิอยู่แล้วนะครับเนาะ ผมก็เลยใส่น้ำตาลตัดไปอีก แล้วบัดที่นี่ ที่ขาดเลยก็คือปลาแดกตอนน้อยๆครับ ผมมักปลาแดกตอนน้อยๆแล้วก็หอมหัวแดง ซอยซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่นใส่นะครับเนาะ บ่มีหยังครับพี่น้องแซ่บคือเก่าครับ มามาครับ คำแรกครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่เป็นยางย่อยๆแล้วเนี่ยเสร็จ แซ่บครับ อืม รู้สึกว่าบักม่วงสิบ่กรอบแล้ว เพราะว่า ซื้อมาแช่ตู้เย็นเป็นอาทิตย์แล้ว อาทิตย์กว่าแล้วมั้ง มันสิบ่กรอบกรอบกรอบ